สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคม ปี 2024 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลเอเชียนคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีเกาหลีใต้จะพบกับมาเลเซีย จอร์แดนจะพบกับบาห์เรน เวลา 22 นาฬิกาซาอุดิอาระเบียจะพบกับทีมชาติไทย และคีร์กิสถานจะพบกับโอมาน คู่ทีมชาติไทยกับซาอุดิอาระเบียก็จะถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ส่วนอีก 3 คู่ที่เหลือก็จะถ่ายทอดสดทาง YouTube AFC Asian Cup นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอล FA คัพอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบที่ 4 เวลาตี 2:45 บอร์นมัธจะพบกับสวอนซี คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลโกปาเดลเรย์สเปนในคืนนี้ก็เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ เวลาตี 3 แอตเลติโกมาดริดจะพบกับเซบียา และโปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 22 เวลา 21 นาฬิกาซัมซุนสปอร์จะพบเคเซริสปอร์ เวลาเที่ยงคืนลิเซสปอร์จะพบแทบซันสปอร์ และกาลาตาสไลจะพบกับอิสตันบูลสปอร์นะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ